ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก
เข้าสู่ช่วงรอบโลกกีฬาเฮฮาค่ะ
ช่วงนี้นะครับแน่นอนครับพิธีกรรับเชิญของเรา เอา วันนี้ นิ่งๆวันนี้นิ่งๆ
ตอนนี้ก็พบกับพี่โจโจ้จุดุย
จุกรู
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจนะเนี่ยเดี๋ยว
นึกว่ามาแบบไมเคิลแจ็คสัน
เออมาแบบนิ่งๆ
มันต้องยืนให้คุณผู้ชมทางบ้านสะพรึงก่อนสวัสดีครับ สวัสดีพี่แชมป์ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องวิวครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้
ทำไมไหว้ไม่เหมือนกัน
ต้องต้องไหว้น้องวิวแบบว่าแบบนางงามไง
อ๋อ
ต้องมีอ่อนน้อมถ่อมตนพี่แชมป์ครับผมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมทางบ้านคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
แชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้ สองพันสิบสี่ ได้แก่ทีม
ดูเสื้อดูเสื้อ
บราซิลเหรอครับพี่
ไม่ใช่
แต่ช่วงนี้เขาฮิตกันมากเนี่ย
<laughs> อ่า
ที่ไหนก็เขียนไปรษณียบัตรชิงโชคกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ถูกต้องนะครับหลายคนเนี่ยอันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเขียนไปหลายที่เหลือเกินกับเจ้าไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกบาง
อ๋อ ค่ะ
อ่า
คนก็เป็นเศรษฐีไปนะครับได้รงได้รถอะไรไปแต่ผมบอกก่อนออกตัวก่อนพี่แชมป์ครับว่า
เออ ว่า อะไร
จิ๊บจิ๊บ
ผมทายตั้งแต่วันแรกแล้วครับว่าแชมป์คือ
ค่ะ คือใครอะพี่
บ้า
คือใคร
เขาต้องรอกันจนถึงรอบชิงไม่ใช่เหรอ
เอาว่าวันแรกที่เตะเนี่ยเขี่ยบอลเป๊ะปุ๊บผมเขียนไปรษณียบัตรเลย
เขียนก่อนเลย
แชมป์คือ
คือ
พิธีกรรายการกีฬาช่องสามชื่อดังเย็นเย็นหกโมงสี่โมงกว่าสี่โมงสี่สิบห้าเนี่ยมาแล้ว
เดี๋ยว
เขียนง่ายจริงอ่ะ
จัดไป
จัดไป
<laughs> ก็ก็ต้องบอกนะครับว่าอาจจะ
ขอรางวัล
อาจจะไม่ได้ของ
ขอรางวัล
ขอรางวัลให้เขาด้วย
อาจจะอาจจะไม่ได้คุณไม่ได้เขียนซะหน่อย
<laughs> มันมีมันมีมันมี
อาจจะบอกว่าไม่ได้รางวัลแต่ได้ใจผมแล้วกัน
ครับผม
อืมเออ
มีอะไร
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งพี่แชมป์
ค่ะ
ว่า
เสื้อพี่เท่มากอ่ะ
โอ้
ขอดูหน่อย
ขอดู
หันหันหมุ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 น
หมุนหนึ่งรอบหนึ่งรอบ
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้คือเสื้อ ยังไงพี่ทำไมมันดูมีชาติ
นี่
เออ
ตระกูลขนาดนี้
นี่คือเสื้อที่ผมจะเป็นของขวัญ Exclusive มาแจกสำหรับคนที่บอกว่าแชมป์คือพิธีกรช่องสาม
อืม
อย่างนั้นเลยฮะ
คือนี่คือเสื้อต้องบอกว่านี่คือเสื้อของ Fred Perry
ยี่ห้อ
นะฮะ
เออ
อะไรนะพี่
Fred Perry
แฟตแพรรี่
Fred Perry
คือเป็นยี่ห้อดังมากแบรนด์เนมของอังกฤษ
ครับ
อืม
ปกติเนี่ยเสื้อโปโลอย่างเงี้ยโปตัวหนึ่งเนี่ย
ฮะ
สามสี่ห้าพัน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่ากระแสบอลโลกแรงมากเขาเลยทำ Fred Perry เป็น World Cup Edition คือนี่ฮะ เขียนว่าอ่านซิ
This is land
อ่า Deutschland
ใกล้เคียงเว้ย
อ่าแปลว่าเยอรมัน
เออ
ฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อโปโล Fred Perry
ครับ
ของทีมชาติเยอรมันเป็น
โอ้โห
อืม
Exclusive Collection ตัวละเกือบ
แล้ว
ห้าพัน บาท
อันเนี้ยนะพี่
อืม
ถูกต้อง
ใช
วิวมาเร็ว
่ อะไรพี่
ทำอะไร โอ้
คอเหรอ
ว่ายเสื้อไง
อ๋อแพ
ไอ้นี่จะบอกจริงๆคุณผู้ชมครับแพงกว่าชีวิตผมทั้งชีวิตอีก
ง ค่ะ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
พูดอย่างนั้นไม่ได้
นี่ห้าพันนี่ห้าพันหนึ่ง
นั่นไง
โอ้ยหนึ่งร้อย
แพงกว่าตั้งบาทหนึ่ง แล้วยังไงฮะแจกยังไงครับพี่แชมป์
แจกเลยก็ไหนๆผมเห็นทางด้านของเขาตอบคำถามกันโดนใจผมก็ต้องจัดไป
อ่ะ
ฉะนั้นถามง่ายๆเลยครับว่าเยอรมันเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่เท่าไหร่
อืม เท่าไหร่
ง่ายๆโดนๆสามารถส่งคำตอบมาได้นะครับที่
โอ้โห วิวพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วพี่แชมป์อ่า
Instagram ข้างล่างของรายการของเรา คือบอลโลกเยอรมันเนี่ยต้องบอกว่าเกิด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีทางด้านของนางแบบชื่อดัง
อืม
นี่ไง
ค่ะ
เกิดและดับ
เอ้ย
ในสามวัน
ไอ้ที่เกิดเนี่ยเคยได้ยินแต่ดับเนี่ยเขาดับไปแล้วเหรอฮะ
จริงเหรอ
ถูกต้อง
ว้ายตายแล้ว
เดี๋ยวมาคุยกันว่าเพราะอะไรแต่วันนี้เอ้ยอุตส่าห์มาแล้วทุกคนอยากเป็นนางแบบใช่ไหม
เออ ค่ะ
ถูกต้อง
คุณอยากเป็นนายแบบไหม
ดิฉันก็อยากเป็นนางแบบเหมือนกัน
เฮ้ยคุณต้องเป็นนะ
ให้เป็นนายแบบ
เป็นนายเป็นเป็นนายแบบสิฮะเดี๋ยวจะให้เขาลองสาธิตก่อน
เอาละโอเค ได้พี่ ครับ
อ่า
ว่านางแบบที่ดีต้องเดินยังไงเพราะนี่เดินมาทุกเวทีแล้ว
อ่า เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้
โอ้โห
อ่ะฉะนั้น
อันนี้ระดับ professional เลย
ถูกต้อง
เรา จัดไป อ่ะคุณวิวไหนลองโชว์ซิ
อ่ะเดี๋ยวหนูสาธิตก่อนนะ music ค่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย นี่ เขาเดินอย่างนี้ครับพี่แชมป์
ต้องสอนเขา
อันนี้แบบบนรันเวย์เลยใช่ไหม
บนรันเวย์
เฮ้ยว้าว
นี่เป็นไงคะ
มันต้องมีหมุนๆอย่างนั้นด้วยเหรอ
ถูกต้อง
คือถ้าเกิดผมอยากเป็นนายแบบอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงเดี๋ยวสอนให้เลย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
พร้อม
เดี๋ยว
อ่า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 
ยัง อ่ะ
ผมต้องเดินไปไปกับวิวเลยใช่ไหม
อ่ะดูดู
เดินตามหนูก็ได้
อ่าเดินตามเดินตามเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
โอเค หนึ่งสอง
You wanted control, so we waited. I put on a
นั่นแหละแล้วก็
จะได้จะได้
เดินกลับเวลาหมุนตัวต้อง
ยังไงฮะ
มองมองมองกล้องนิดนึงงี้
อ๋อมองก่อนแล้วค่อยหมุนใช่ไหม
อ่า
เยี่ยม
อ่าแล้วก็เดินกลับ
งั้นเอาเดี่ยวเลยไหมเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวเลยไหม
นี่อ่ะ
เดี๋ยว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 อ่ะ
ผมได้วิทยายุทธแล้ว
โอเค
อ่ะดูดูดู
เอายังฮะ
ดูนะคะ
อ่ะโอเค
โอเค
สามสองหนึ่งปล่อยตัว
ไปเลยโอ้โหขา
หมุนก่อนป่ะหมุนก่อน
โอ้โห แล้วขาพี่จะพัน
I don't need to try to control you.
อาจจะจะบูบอะไรจะ
เออ
นี่เดินหรือเต้นพี่
อ่ะเดินแบบโจโจ้จูดุยดิไป
พี่เดินท่าเดินท่าเนี้ย
ต้องใส่ให้มันมากกว่านี้ให้มันออกมาจากจิตใจดิ
เอาจิตใจเลยเหรอพี่
จิตใจจิตใจ
เอาไว้สวย
อีกรอบ
ไปไป
That I've got the key. Oh, so get in
มีกระดุกกระดึบเนี่ย โอ้โห
พอพอนะครับคุณพีรพลครับผมว่าคุณจะสนุกกับผมมากเกินนะคุณพีรพล แม่
เออ ง่ายไหมไม่ยากเลยเดินแบบ
รันเวย์ไหนนะครับ
โอ้ยปวดท้อง
รันเวย์ไหนครับอยากได้ผมไปเดินติดต่อผ่านคุณแชมป์พีรพลได้เลยนะครับผม
ถูกต้อง
จัดไป อากลับเข้าเรื่องทางด้านของนางแบบฮะ
ครับพี่
ค่ะ
คือเธอคนนี้เนี่ยเป็นชาวเบลเยียม
ฮะ
ค่ะ
แล้วดังมากเพราะว่าเวลาไปสนามกล้องนี่ชอบไปซูมหน้าเขาเพราะสวย
อ๋
สวยว่างั้นอ่ะ
คนก็ไปคลิกคลิกคลิกแชร์แชร์แชร์ไลค์ไลค์ไลค์
อ
อือฮึ
ปรากฏว่าหลังจากที่เบลเยียมกลับมาคือคือตกรอบนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้แจ้งเกิด
ครับ
เดินทางกลับมาที่เบลเยียมแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ๋อ
L'Oreal
อ่าฮะ
ว้าว
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของฝรั่งเศสชื่อดัง
ใช่
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า สองสาม วันต่อมาโดนเขายกเลิกสัญญา
เพราะอะไรอะพี่
อืม
เพราะว่าเขาดันไปโพสต์รูปว่าเขาเนี่ยฆ่าสัตว์
เฮ้ย
คือ hunting เนี่ยเป็นกีฬา
คือแบบว่าเหมือนเข้าป่าไปแล้วยิงปุ้งปุ้งปุ้งอย่างนี้
อ๋อฆ่าสัตว์
อ่าไปเนี่ย
เหรอ
อา
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่แหละ
เท่า
นั่นแหละ
คุณ
นี้
โดนเลยเพราะว่าทางด้านของ
พระ
L'Oreal บอกเลยบอกว่าทางบริษัทเนี่ยรณรงค์ต่อต้านการทารุณสัตว์
อ๋
ครับ
และภาพที่เธอเขียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
อ
hardcore มากเขาก็เลยบอกไงบอกว่าการล่าสัตว์เนี่ยเป็นกีฬาหรือไม่
ปลดเลย
อ่าฮะ
คือเถียงกันไม่จบหรอกเพราะ
อืม
ครับ
คนที่ล่าก็บอกว่ามันใช่
ใช่
อือฮึ
ไอคนที่รักสัตว์ก็บอกมันไม่ใช่
อืม
ถูกต้อง
ไม่ใช่อืม
มีทางด้านนักแสดงเม็กซิกันคนหนึ่งเขาบอก
ครับ
ค่ะ
บอกว่าการล่าสัตว์ไม่ใช่กีฬา
อืม
อืม
เพราะหากขึ้นชื่อว่ากีฬาเนี่ย
ครับ
ทั้งสองฝ่ายต้องรู้ว่ากำลังแข่งกันอยู่
เอ
เขาบอ
อ
อ๋อใช่
กว่าล่าสัตว์เนี่ยไอคนยิงกันรู้อยู่คนเดียว
ถูกต้อง
ๆว่าจะฆ่า
ไอ้พวกวัวกระทิงพวก
สัตว์อะสัตว์ อะไรก็แล้วแต่ที่แม่ง
นั่นนู่นนี่
อา
อะไรก็ตามที่โดนยิงไม่รู้เรื่องไง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่กีฬา
ถูกต้อง
อืม
โอ้โหอันนี้ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์สอนใจคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกัน
เออ
นะครับว่าเวลาที่จะโพสต์รูปเนี่ยนะฮะลง
อืม
Facebook ก็ดีใน ไอจี ก็ดีคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยคุณอาจจะดังโป้งป้างหรือเปล่า
เออ เป็นยังไง
ถูกต้อง
แต่ว่าเขาอาจจะมาย้อนดูได้
อืม
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังไว้
ระวังกันนิดหนึ่ง
ต้องคิดก่อนทำอะไร
นะครับเหมือนผมเลยผมโพสต์รูปใน
อืม
ไอ จี ผมก็จะแบบมีแต่ว่ายน่ารักน่ารักนะครับมีบินบ้างเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้
อืม เหรอ? โอ้โฮเห็นพี่ลงเยอะมาก สาว ๆ สาว ๆ เนี่ยเพียบเลย
อ่า อ้าวแต่พี่แชมป์ครับวันนี้ก็มีเหมือนกันครับ
<chuckles> เปลี่ยน
อะไรฮะ
ผมมีหนึ่งคนดังที่เกิดจากสนามฟุตบอลเหมือนกัน
เรื่องไวมาก
อ่ะเป็นยังไงของคุณ
อา
ของพี่นี่ไปดูบอลแล้วเป็นนางแบบใช่ไหม
อันนั้นฟลอยนะ
ค่ะ
ของผมเนี่ยไปดูบอลแล้วได้เป็นนักบอล
เฮ้ยอะไร
จริงเหรอ?
เออผมพาคุณผู้ชมครับไปที่ประเทศสกอตแลนด์
ค่ะ
ครับผมมีหญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปีครับเธอชื่อว่าซาร่าเคลลี่
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงธรรมดาเลยไปนั่งดูบอลแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
อา
อ่า
ค่ะ
นะครับแล้วมีโอกาสได้เป็นทีมเยาวชนของทีม
คือ
ด้วย คือเตะ
เฮลิงตัน
คือเตะบอลเป็นอยู่แล้วง่าย ๆอ๋อ
ถูกต้องนะครับเป็นนักฟุตบอลทีมเยาวชนของเฮลิงตันนะครับซึ่งเป็นทีมที่มีชื่อในสกอตแลนด์นะครับแล้ววันนั้นเนี่ยเธอก็ไปดูแมตช์อุ่นเครื่องนะครับระหว่างทีมสกอตแลนด์กับทีมชาตินอร์เวย์
ครับ โอ้นี่นี่เกมเกมระดับชาตินะ
เออ
ถูกต้องนะครับก็ไปดูไปกับเพื่อนแบบกอดคอไปเฮ้ย
ค่ะ
go
อ๋อ
go go
รู้
go แบบนี้
นึกว่า Hey you เออ ไม่ใช่ <chuckles>
อันนั้นเจ็บเท้า <laughs> นะครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยทีมสกอตแลนด์เนี่ยนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ
อ่า แล้ว
แล้วนักฟุตบอลตัวไม่พอ
ค่ะ อ๋อ
อ้าว
เขาเรียกทีมงานของทีมสกอตแลนด์เนี่ยก็เลยทำไงดีวะโอ้
หาคน
เฮ้ย เฮ้ยว้าย
โอ๊ย
ทำมืออย่างเงี้ย เฮ้ย
What?
what what
เออ
ก็เลยไปเห็นเธอ ก็บอก hey come on hey you hey come on come on hey เปลี่ยน
Come on
ชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
come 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 เออ
เปลี่ยนชุด
ก็เลยพาเธอเข้าไปในห้องแต่งตัว
แล้วรู้ได้ไงว่าคนนี้เตะบอลเป็นอ่ะ
เออ
เขาเนี่ยเคยไปฝึกหัดกับทีมชาติสกอตแลนด์เพียงแค่หนึ่งวัน
อ๋อจำได้จำได้
อ๋อวันเดียว
จำได้ I I จำ
จำ ได้
จำได้
ได้ว่า you เคยเตะบอลกับทีม I
อ
เออ๋
อก็เลยเรียกมา
อ่ะ hey come on ก็เลยพาไปที่ห้องแต่งตัว
ค่ะ
<laughs>
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับพี่
ขอ
เรื่องมันไม่ได้แบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น
ทำไมฮะ
อ่า
ไม่มีรองเท้า
เออ
เออ
เพราะ
ใช่
แล้วทำ
เขาตั้งตั้งใจมาดูแค่ฟุตบอลไง
เออไม่ได้เตรียมรองเท้ามาแล้วทำไงพี่
ไม่มีรองเท้าทำไง ทีมสตาฟก็เลยไปหยิบรองเท้าใครไม่รู้มา คู่หนึ่ง เสร็จปุ๊บปรากฏว่าทำไงฮะ
ทำไมฮะ
ไซส์ใหญ่กว่าไทไซส์ไซส์เท้าเธออีก
เออ
สวมถุงเท้าเข้าไปสามคู่ เพื่อที่จะทำให้ใส่รองเท้าคู่นั้นได้จริง
จริงเหรอ
คิลลี่บอก โอ้ย เอา I มาทำอะไร
เออ
I ใส่รองเท้า ไม่ได้เอาถุงเท้าให้ I ใส่สามคู่
ไม่ได้
คิลลี่เดินอย่างนี้
เออ คือถุงเท้าหนาไง
ใช่ หลังจากนั้นปรากฏว่าเธอ
เออ
ปรากฏว่า
ก็แต่งตัวเรียบร้อย เสื้อตัวโคร่งๆ ใส่ถุงเท้าสามชั้น เพื่อให้รองเท้าเนี่ยฟิตพอดี
อ๋อ พอดี
ลงไปครับตอน
เกิด
ค่ะ
นั้นเนี่ยทีมชาตินอร์เวย์นำอยู่ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง
อะไรขึ้นฮะ น้ำสกอตอยู่
อ่า
ถูกต้อง
น้ำอยู่หนึ่งประตู
คิลลี่ลงไปแป๊บเดียว ซัดเปรี้ยง
เปรี้ยง
เข้าป่ะ
ตีเสมอให้กับทีมชาติสกอตแลนด์เป็น
เฮ้ยจริง
อ๋
สองประตูต่อสอง
ดิ
อ
หลังจากนั้นเนี่ยคิลลี่ก็เลยเป็นที่ฮือฮาในประเทศสกอตแลนด์นะครับ
สุดยอด ค่ะ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ ความโด่งดังของเธอเนี่ยทำให้บริษัทภาพยนตร์เนี่ยนะครับ
อืม
สนใจบอก Hey Kelly have you was come and a movie
นี่
คิลลี่บอก What
<laughs> บอก
Hey
ไม่เข้าใจ
you can't ask a good movie คิลลี่บอก What เพราะคิลลี่ฟังไหมอ่ะ
เออฟังไม่เข้าใจ
ล้อเล่นล้อเล่น ก็เลยสนใจบอกว่า เฮ้ย อยากจะเอาชีวิตเธอเนี่ยไปทำเป็นภาพยนตร์ซะหน่อย
เออ
เออ่
อาซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้ คือดังแบบไม่รู้ตัวพี่
อ๋อ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกไว้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วเนี่ยนะครับเป็นอุทาหรณ์ว่าโอกาสเนี่ยมันมา
หนึ่งวัน
อยู่ทุกที่นะ
โดยที่เราไม่รู้ตัว
อืมค่ะ
ก็ปรบมือให้กับเคลลี่ด้วย
เราได้สนุกมาก
ครับ
สุดยอดขอบคุณมากโจโจ้จูดุย
สุดยอดเลย ครับผม
ค่ะ
และเดี๋ยวคุณผู้ชมครับช่วงหน้าฮะประเด็นที่คุณและครอบครัวและทุกคนในประเทศไทยต้องดู
ค่ะ
เพราะนี่คือเรื่องเกี่ยวกับประเด็นที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข่มขืนเท่ากับประหารหรือไม่
ค่ะ
สิบเอ็ด ที่เสี่ยงที่คุณต้องระวังเพราะที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั้นเป็นที่ที่เสี่ยงที่สุดและเปิดใจกับคุณบุ๋มปนัดดา
ค่ะ
แกนนำต้องใช้คำนี้
อืม
ยอด
แกนนำต่อต้านการข่มขืนในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนช่วงหน้าเรา
แกนนำ จัดไป
ประโยคที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเจ็บปวดที่สุดในความคิดของคนที่สนับสนุนไอเดียคุณบุ๋มก็คือ สร้างภาพ โหนกระแส
โหนกระแสคนตายใช้คำนี้เลย
คนตาย
แต่เมื่อวานพยายามแบบ ไม่ร้องฉันจะไม่ร้องเพราะว่าถ้าน้ำตามันออกมาเนี่ย คนก็หาว่าสร้างภาพอีก